Paid traffic หรือว่าการใช้เงินลงโฆษณาเนี่ยก็คือน้ำจากสายยางครับคือเปิดปุ๊บน้ำพุ่งปั๊บเลย สินค้าบริการท่านไม่มีใครรู้จักมาก่อนเลยพอลงโฆษณาปึ้งคนอาจจะเห็นวันละแสนก็ได้นะเอาเรื่องจริงนะ เมื่อโฆษณานั้นมันรันดีแล้วท่านทำให้คนเห็นวันละแสนมียอดขายวันละแสนก็ได้ Paid traffic ทำได้แต่ free traffic ทำได้ยากมากทำไม่ได้เลยนะครับ อยู่ดีๆเริ่มต้นวันแรกให้คนเห็นแสนคนน่ะ จริงหรือเปล่าล่ะท่านจะทำยังไงนะวันแรกมาถึงสินค้าสมมติอ่ะเนี่ยสมมติวันนี้ผมไปซื้อมาเนี่ย SSD นะเจ้าใหม่เลยนำเข้าจากประเทศจีนยกตัวอย่างแล้วทำให้คนเห็นแสนคนโดยไม่ใช้เงิน ถามหน่อยทำยังไง ถ้าท่านเริ่มจากศูนย์เลยไม่มี traffic แบรนด์ท่านเพิ่งเริ่ม เห็นภาพแล้วใช่ไหมตันแล้วใช่ไหม เริ่มคิดเราจะลงโฆษณายังไงผ่านไป7วันยังไม่เริ่มอะไรเลยแต่การลงจ่ายเงินลงโฆษณาได้ผลลัพธ์แล้วเห็นภาพไหม เพราะฉะนั้น การน้ำจากสายยางเนี่ยมันเราสามารถควบคุมทิศทางมันได้ทั้งหมดนะ จะให้ยิงไปฝั่งไหนแรงแค่ไหน ไม่ว่าจะให้ปริมาณน้ำพุ่งออกมาประมาณไหนจะปล่อยนานแค่ไหนหรืออยากจะปิดตอนไหนจะเปิดตอนไหนได้หมดเลยอ่ะ การลงโฆษณาไม่ใช่ว่าลงแล้วต้องลงนานๆนะลงวันนี้อีก3วันปิดก็ได้ หรือลงไปนานๆ3เดือนแล้วค่อยปิด1เดือนแล้วค่อยลงอีก3เดือนก็ได้ นะเพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ที่ท่านได้ traffic เข้ามามากเกินกว่าจะรับไหวก็คือมีคนแห่เข้ามาแชทแตกอ่ะเอาง่ายๆนะคนแห่เข้ามาซื้อสินค้าบริการเยอะเนี่ยท่านก็แค่หยุดโฆษณาชั่วคราวแล้วไปจัดการดูแลลูกค้าที่หลั่งไหลเข้ามาก่อนใช่ไหมแต่ organic traffic หรือว่าการทำโฆษณาแบบไม่ใช้เงินออร์แกนิกคือมาเองอ่ะทำการตลาดแบบฟรีออร์แกนิกนะ มันเหมือนเวลาฝนตก นะที่ท่านไม่มีทางรู้เลยว่าฝนมันจะตกเมื่อไหร่ บางทีไม่มีเขาเลยฝนก็ตกบางทีมีเขาแล้วฝนมันก็เลยไปจริงไหม แล้วมันจะตกหนักตกเบาสม่ำเสมอกันไหมไม่เลยอ่ะ control ไม่ได้จริงไหม เอาตกลงธุรกิจท่านอยาก control หรือให้ปัจจัยภายนอก control ล่ะ คนที่อยากจะแบบไม่ใช้เงินโฆษณาเลยอยากจะเต้นทุกวันก็เต้นไปดิมัน control อะไรไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นควบคุมอะไรไม่ได้เลย ในกรณีของ Organic Traffic เนี่ยเพียงแค่ Google เปลี่ยนอัลกอริทึม ในการ Search ข้อมูลทำให้เว็บไซต์ท่านนะอาจจะตกจากอันดับ1ไปอันดับ10เลยได้นะ traffic หายไปเลยนะหรือแม้แต่กระทั่ง Facebook ทุกวันเนี้ย ใครเป็นเจ้าของเพจอ่ะคงจะเห็นนะยกตัวอย่างเช่นเพจผมนะมีคนติดตามแสนกว่าเนี่ยนะ โพสต์ครั้งหนึ่งมีคนเห็น 5,000 ทุกท่าน เฮ้ยแล้วอีก 95,000 ไปไหนอ่ะมาร์คซักเกอร์เบิร์ก คุณทำอะไรกับเพจผมเนี่ยเป็นทุกเพจ เป็นทุกคน นะฝ่าย free traffic ทั้งหลายก็ที่ต้องพยายาม สร้าง engagement หรือทำให้คนกระตุ้นให้คนคอมเมนต์เยอะๆไลค์เยอะๆแชร์เยอะๆคนมันจะได้เห็นเยอะๆแต่ยิ่งทำยิ่งหายทุกวันนี้ยิ่งแบบยิ่งโพสต์ยิ่งหายเพราะอะไร คนมันแห่มาเต็มไปหมดไง มีแต่คนลงโฆษณามีแต่คนอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็จัดการมันไม่เป็นเดี๋ยววันนี้ท่านจะได้เห็นภาพเขาว่าจะจัดการมันยังไงและ ไม่เป็นทาสของพูดง่ายๆคือไม่เป็นทาสของอัลกอริทึมของ Facebook YouTube Google ตลอดไปใช้เงินลงโฆษณานี่แหละจัดการได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วผมไม่ได้บอกนะครับว่าอะไรดีกว่าอะไรผมแค่บอกว่า paid traffic หรือว่าการใช้เงินลงโฆษณานั้นเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดนะถ้าชอบฉลาดต้องพิจารณาในการใช้ สุดท้าย at the end of the day นะสุดท้ายแล้วจะต้องมาผสมผสานกันให้ลงตัว เพราะว่าการใช้เงินลงโฆษณาที่ดีจะนำมาซึ่ง โฆษณาที่ไม่ต้องลงไม่ต้องใช้เงินลงโฆษณาด้วย เพราะเมื่อท่านสร้าง paid traffic ที่เรียกว่าtraffic ให้หลั่งไหลเข้ามา สู่เว็บไซต์สู่สินค้าสู่ store ของท่านเรียบร้อยแล้ว แนวโน้มที่เพจของท่านหรือเว็บของท่านจะติดอยู่ในอันดับต้นๆของ Google ก็มากขึ้น มันดันกัน และมีแนวโน้มว่าคนจะ search ข้อมูลผ่าน Google หรือ Facebook หรือ YouTube ได้ง่ายขึ้นด้วย อันนี้เป็นเรื่องจริงนะผมเนี่ยอย่างเช่นผมเชี่ยวชาญมากในการทำโฆษณาผ่าน YouTube เนี่ย วิดีโอผมจะเป็นล้านวิวแล้วตอนนี้ยอดขายก็หลั่งไหลมาสม่ำเสมอตลอดเวลา เพราะฉะนั้น จะเห็นเลยว่าหลังจากที่เราลงโฆษณาระเบิดเถิดเทิง จำนวนคนติดตามในเพจนะในYouTube Channel ก็มากขึ้นจนเราสามารถลดปริมาณลงโฆษณาลงได้เรื่อยๆแต่ยอดขายก็ยัง stable stable แล้วก็มากขึ้นอยู่เรื่อยๆเห็นภาพไหมไม่ต้องจ่ายตลอดไปถ้าทำเป็นนะ